ก็ สวัสดีนะทุกคนนี่แบ็คเองนะ คือวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องว่า ทำไมถึงแบบมันมีอีกกี่สาเหตุทำไมถึงตัวเราเนี่ยต้องปิดช่องหรือไม่ก็ย้ายช่อง ส่วนมากการย้ายช่องมันจะไปเป็นอยู่ที่ของนักเกมเมอร์ส่วนใหญ่นะ เพราะว่า ส่วนมากเกมเมอร์เขาจะไป เอาง่ายๆเปลี่ยนโทรศัพท์นั่นแหละอะไรประมาณนั้นนะ โอเค เราเข้ามาในประเด็นของเราเลยกันเลยดีกว่านะ คือ ในการปิดช่องเนี่ยส่วนมากเนี่ย คือการปิดช่องเนี่ย เพราะว่า สาเหตุแรกเลย เพราะอาจจะเป็นเรื่องครอบครัว อย่างที่สองไม่อยากจะทำต่อ ประมาณว่าขี้เกียจนั่นแหละ และอย่างที่สาม ก็เรื่อง dislike อะแหละ เรื่อง dislike กับโดนด่า อะไรประมาณนั้น ก็ มันก็น่าจะมีอีกหลายอย่างนั่นแหละที่ทำไมทุกคนถึงต้องการที่จะปิดช่อง แล้วก็ อีกสาเหตุต่อไปที่ คนอื่นย้ายช่องเพราะว่า ก็ จะเป็นเรื่องของ dislike ก็ประเด็นเดิมตามของไอ้ปิดช่องนั่นแหละ มันก็จะมาเหมือนกันแต่ว่า เขาคนนั้นอาจจะย้ายช่องก็ได้ แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนโทรศัพท์ เขาอาจจะมาแบบ มาบอกแป๊บนึงก็ได้ แบบมาบอกว่าเขาจะมาเปลี่ยนช่องนะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนโทรศัพท์อะไรประมาณนั้นแหละ แต่ว่า บางทีเขาก็ไม่ได้มาบอกนะ ไปทำช่องใหม่แบบลับๆ ใช่ ผมเห็นบ่อยแล้ว แล้วก็ สำหรับคนที่เคยปิดช่องไปแล้ว หรือไม่ก็ย้ายช่องไอ้ย้ายช่องนี่ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ปิดช่องนี่ขอ ถ้าเป็นไปได้กลับมาทำเป็นปกติเถอะ อย่าคิดว่าไอ้ dislike เนี่ยมัน เป็นสิ่งแบบว่าเขาเกลียดคุณ แต่คุณพยายามคิดไว้ว่า เราเนี่ยควรต้องปรับเปลี่ยนการทำแอนิเมชันใหม่ๆ เขาจะได้ไม่ต้องมาเกลียดแอนิเมชันเก่าๆ แบบเหมือนแบบเราทำอะไรผิดพลาดไปใช่ไหม เขากด dislike ให้เรา เราก็ปรับเปลี่ยนอะไรให้มันดีขึ้น นั่นแหละ แล้วพอเขามากดอีก เราก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวเราจะดี แต่ถ้ามันไอ้เรื่อง เราเนี่ยโดนด่าหรือในคอมเมนต์หรืออะไรเนี่ย แนะนำกด ถ้าเป็นไปได้กดปิด การคอมเมนต์ของคนนั้นไปเลย หรือไม่ก็ อย่าไปฟังอะไรประมาณนั้น งั้น ขอให้โชคดีกับการทำคลิปนะครับสำหรับทุกคน คือถ้าจะบอกว่าผมยังทำอยู่ไหม ยังทำอยู่แหละ แต่ว่าก็ขี้เกียจอะไรเนาะ เดี๋ยวให้ลิงก์ Discord ไว้ด้านล่างแล้วกัน โอเค คือ Discord ใช้บ่อยอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปอะเนาะ โอเคส่วนเดี๋ยวนี้ก็จะทำแต่คลิปเล่าเรื่องแล้วแหละเนาะ โอเค งั้นโชคดีสำหรับทุกคน ไปแล้วนะฮะ บาย